คุณผู้ชมคะพาไปดูที่จังหวัดลพบุรีกันหน่อยค่ะ ช่วงนี้นะคะเขามีกิจกรรมค่ะ ประเพณีแข่งขันเรือยาวแล้วก็เทศกาลของดีบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นี่นะคะที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ริมคลองชลประทาน อนุศาสนนันท์ตำบลบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ คุณณภัทรเอมอ่อนนายอำเภอบ้านหมี่พร้อมด้วยนายสุชาติลายน้ำเงินประธานมูลนิธิสะอาดน้ำสะอาดเพื่อชีวิต พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ร่วมกันแถลงข่าว ความพร้อมการจัดประเพณีแข่งขันเรือยาวค่ะ แล้วก็ประเพณีของดีบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมืองอู่ข้าวอู่น้ำวัฒนธรรมล้ำค่าแดนผ้ามัดหมี่ สตรีแสนงามค่ะ จัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ที่บริเวณสะพานบ้านกล้วย ริมคลองอนุศาสนนันท์อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีทางนี้กิจกรรมในปีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเองด้วยนะคะ แล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นเองด้วย อีกทั้งนะคะยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เพิ่มพูนความสามัคคีนะคะ ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วย
อืม ครับ
ด้านของนายอำเภอบ้านหมี่เนี่ยบอกว่ากิจกรรมนี้นะคะมีไฮไลท์ค่ะของงานก็คือการแข่งขันเรือยาว สิบสอง ฝีพาย โดยมีเรือร่วมแข่งขันจำนวน สิบหก ลำด้วยกันค่ะ อีกทางนะคะยังมีการประกวดสาวงามบ้านมี ซึ่งสาวงามแต่ละคนค่ะก็ได้ผ่านการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในแต่ละตำบลของอำเภอบ้านหมี่เองด้วยการเดินแบบผ้าไทยการกุศล การประกวดนางฟ้าจำแลง การแสดงทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยจีน กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลุ่มน้ำนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน กลุ่มชาติพันธุ์ลาวแง้ว ลาวหลวง ชาติพันธุ์ไทยพวนค่ะ การออกร้านชมรมแม่บ้านมหาดไทยอำเภอบ้านหมี่ แล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปอีกมากมายเลยค่ะทั้งนี้นะคะ ใครที่ว่างเนี่ยเดินทางไปชมเที่ยวชมงานได้นะคะ ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
โอ้งานใหญ่ของอำเภอบ้านหมี่จัดกันยาวๆเลย
ค่ะ
สิบ วัน สิบ คืนกิจกรรมมากมายแข่งเรือยาวด้วย
ไปดูไปเชียร์กันได้นะคะ ชอบมากเวลาเขาแบบว่า
เออ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาคนพากย์อะไรเงี้ย
เออ นี่เห็นเรือยาวแล้วนึกถึงท่าเต้นที่กำลังเป็นไวรัลอะ
<laughs> ที่อยู่หน้าหน้าเรือใช่ไหมพี่เบ้
เอออันนั้นของอินโด
ค่ะ
แต่แต่ของไทยทำไม่ได้หรอก
ไม่ได้ค่ะ
เพราะของเรามีแม่ย่านางถูกไหมอยู่ที่ที่หน้าเรือ
ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะฮะก็คนละความเชื่อคนละวัฒนธรรมกัน
ของเรายืนหน้ารถไปก่อนละกัน
เออ จะดีเหรอ
<laughs> หน้ารถไปเลยค่ะ เหยียบไอ้อะไรนะสเกิร์ตข้างหน้ารถไปแทนแล้วกันค่ะ